กดน้ำพริกในตะกร้าด้วยจ้า หมอนกระโถน น่ารักมาก ศีลสมาธิปัญญาสติ แน่ศีลสมาธิปัญญาแล้วก็สติ กระโถนใบเล็ก นี่ นิ่มนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนุ่มดูลายดูลายด้อมทุยด้อมทุยนี่ นี่คนตื่นธรรมขี่ควายวิ่งลุยท้องนานี่ด้อมทุย นี่ นี่ ลายดูดูอีมีชัยกับอีหมีนี่ นี่ สุดไหมล่ะ มีถึงสามไซส์ไซส์ที่หนึ่งกดน้ำพริกจ้ากดน้ำพริกจ้าตะกร้าตะกร้า ไซส์ที่หนึ่งจ้า อันนี้โชว์ไว้ก่อนแต่ยังไม่มีขาย ไซส์ที่สองจ้า ไซส์ใหญ่ขึ้นเหมือนเดิม เผื่อใครอยากได้ใบใหญ่ไปนอนกอดไปนอนหนุนน่ารักมากหมอนกระโถน นี่ไซส์ที่หนึ่งใบเล็กเผื่อจะพกไปที่ไหนไซส์ที่สองเผื่อจะเอาไว้นอนกอด หรือว่าเอาไว้ใส่อะไรไม่รู้แล้วแต่มึงเหอะ ไซส์ที่สาม มโหฬารมากนี่เผื่อเอาไว้นั่ง นี่เอาไว้นั่งหรือเอาไว้นอนได้กอดได้ นี่ ยังไม่มีขายที่กูพูดมาทั้งหมดยังไม่ขายจ้าตอนนี้ซื้อน้ำพริกไปก่อนจ้านี่คนตื่นธรรมขี่ทุยวิ่งลุยท้องนานี่ด้อมทุย นี่นี่ตอนไลฟ์สดนี่ศาลา นี่นี่กูเดินไปอีหมีกับอีมีชัยเล่นจ้า นี่ เห็นไหมน่ารักมาก นี่ คนตื่นทุยวิ่งลุยท้องนานี่ คนตื่นทุย ด้อมทุยด้อมทุยสามไซส์ สามไซส์ รอได้เลยจ้าเร็วๆนี้ coming soon และตัวสุดท้าย พวงกุญแจ กระโถนจิ๋ว นี่ แต่อันนี้เป็น mock up เฉยๆนะของจริงมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งอาจารย์ให้เขาแก้แบบใหม่แต่ประมาณนี้ พวงกุญแจ กระโถน รอเลย รอเลยเร็วๆนี้ coming soon นี่